อย่างวอลลิกพอเข้าใจได้ไงฮาแต่โหดไง
เอ้ยไม่โหดไม่โหดไม่โหดแล้วทุกวันเนี้ย
ฮะ
ไม่โหดแล้วทุกวัน
อ๋อแต่มันก็มันก็มันก็เร็วอ่ะ <laughs> มันก็เล่นเร็วอ่ะ
มันไม่โหดแล้วทุกวันนี้มันไม่ค่อยมันไม่ค่อย stream ด้วยติดเหล้า วันเว้นสองวัน
นี่แฟนพันธุ์แท้นี่หว่าติดตามทุกซอกหลืบ
เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยได้ดูแล้ว
ตามทดสอบ
มันแจ้งเตือนไม่ใช่หรอ
เราดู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 ซีซีดีกว่าซีมันกว่า
เราดูเราดูสกายไอ้นี่สไตล์เก่าดีกว่า
เอเชียเอเชียแข่ง
ว่าโอ้
อินโด อินโดมาเลเวียดนามสุดยอดมัน
รอดูสไตล์เก่าดีกว่า ช่องอะไรนะ
ฝาก subscribe และกดกระดิ่งติ๊งติ๊ง
ฝาก
ซับไคร
ด้วยนะ
ฝาก subscribe
ต้องทอด
โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกูไปด้วยกูไปด้วยอันเนี้ย
<laughs>
เพื่อน
มึงจะมามุดตามกูไม่ได้นะเฮ้ย
เอาเลย ไปด้วยกูไปด้วยทางกูเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
มือทางกูเลย โอ้ ทีมงานทีมงานพวกผมนี่ขอให้บอกครับผม
ทีมงานล้มไป
คุณเขียว
I got supplies. I got supplies.
ทีมงานล้มไปพักสปอร์ต กบสี่เมตร
ต้องไปเล่นเดธแมทก่อน ค่อยค่อยเข้ามาเล่นเกม
I got supplies.
นิ้วมันแข็ง
ที่ปิดใจโดน
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้แข็งแต่มือเด้อ
เฮ้ย
Marked a location. Marked a location.
ยิงอะไรวะ
คนเลยดิชุดเหลืองอ่ะตรง mark อ่ะตรง
ตรงไหน
มอไปเนี่ยมอไปเนี่ย
ตรง mark อ่ะ ไอชุดเหลืองอ่ะชุด
เฮ้ยเหี้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
กระตุกชิบหายเลยเมื่อกี้กูตกหลุมไม่ใช่เลย
เห็นหรือไม่เห็นไม่เห็น
เห็นอยู่เห็นอยู่มันขึ้นสมองอ่ะขึ้นสมองอ่ะ
มันวิ่งหนีมันวิ่งหนีมันวิ่งหนีวิ่งออกวิ่งออก
เอาดิรออะไรอ่ะ
พี่กี้เห็นไหมพี่กี้ไม่ยิงอ่ะ
Marked a location. Location.
กูวิ่งตกพื้นเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเอ้ย
มันไปทางไหนแล้ววะ อ๋ออยู่บ้านหมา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 
บ้านหมา
Marked a location. Marked a location.
เฮ้ยมันยิงกับใครก็ไม่รู้อ่ะ
มันยิงบอส
ยิงบอด
อ๋อยิงบอทเหรอ
อัดเลยบ้านหมา
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันมาอัดถั่วดำเธอแล้ว เอื้อ ใครเคลี้ยงวะ ไอ้เหี้ยประตูนี่ก็ เฮ้ยเก๋า ข้างบนมีว่ะเพื่อน ไปเอาข้างบนเลยไปเอาข้างบนเลย ข้างบนมี
ข้างบนมีอีกข้างบนมีอีก
ตัวบนเจ็บมากเลยวะ
กูรีบเคลียร์แล้วกูรีบออกมาเนี่ยเนี่ยหลังกูแตกกันเนี่ย
ถ้ามันวิ่งมาเหลี่ยมผมยิงได้เมื่อกี้ไปเลย
ที่วิ่งอ้อมจนขาลากนี้
พี่เล็กไปเลยกองกองไม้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  เห็นปะเห็นปะ
ตายตอนนั้นบอดยิงนี้ เบนยิงบอดเกียร์ยิงบอด
อยู่นี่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 
Marked a location. Marked a location.
ตรงไม้กองไม้อะ
อ๋อมันยิงมาแต่ไหนเย็นเนี่ยไม่ยิงโดนวะ
สวยกี้กี้ยิงบอดตัวนั้นน่ะ บอดข้างบนมันเคลียร์ไม่ใช่เหรอวะ
ข้างบนมีสองสามตัวเลยนะข้างบนเนี่ยตรงไม้เนี่ยตรงไม้เนี่ย
เออมันเคลียร์มัน เคลียร์ตีนึงแล้ว
Marked a location. Marked a location.
เข้าวง
เอาแม่งเลยเอาแม่ง
เอามาดิไปดิกลัวอะไรล่ะมาดิ เกียร์มันไม่มีสโคปด้วย
มันวิ่งลงแล้วนะพี่เล็กมันวิ่งจะวิ่งเข้าวงแล้ว
ตามไป ร้อยตูดอุ้ย
โอ้ เอดับด้วยบอกเลย
เฮีย
โอ้
ตาย
ทำไมไม่ขยับขยายกันวะอยู่ยืนอยู่กับที่นี่นะ
เห็นกูด้วยไอ้เหี้ย เฮีย
สามเลยทีนี้
โอ้โห
เฮ้ยคนละที่คนละที่ เห็นมาแล้วใช่ไหมเก่า ทำมันเอาไอ้ดำมา หน้ามึงอะต้นไม้หน้ากูเห็นเห็นมาแล้ว
เห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้ว
Marked a location. Marked a location.
มันเรียงหามึงอยู่
กระตุกมาก
ไอ้มึงอะไร
เอ้า โอ้โหโดน